พร้อมที่จะท้าทายตัวคุณเองในซีซั่นสี่ Dawn Strife แล้วหรือยัง ซีซั่นนี้เป็นภาคต่อของซีรีส์ศึกประชันฝ่าย ซึ่งเริ่มต้นด้วยเฟสที่ หนึ่ง บุกถล่มนอร์ทริช หลังจากหลบหนีมาจากแนวรบทิศเหนือ เฟรดได้นำกลุ่มทหารรับจ้างเข้าไปในภูเขาโอโนทอส กองกำลังที่เพิ่มขึ้นของเฟรดทำให้ต้องวิ่งหาฐานทัพใหม่อย่างเร่งด่วน และในเวลาเดียวกันก็มีคนจากคาโมนาแจ้งข่าวกับเฟรดว่าโรงแรมนอร์ทริชน่าจะใช้เป็นฐานทัพได้ดี ส่วนโทมัสก็มอบหมายให้แรนดันไปที่โรงแรมนอร์ทริชเพื่อเตรียมรับมือกับการปะทะ ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนมุ่งหน้าเข้าสู่สมรภูมิ โหมดนี้อาจมีแดดจ้า ฝนตกและมืดครึ้ม ฝนในนอร์ทริชจะบดบังวิสัยทัศน์เป็นอย่างมาก ส่วนฟ้าร้องและฟ้าผ่าจะทำให้ฟังทิศทางเสียงได้ยากขึ้น เลือกฝ่ายของคุณรวมถึงชุดอุปกรณ์ ก่อนกระโจนเข้าสู่การบุก แต่ละฝ่ายมีผู้เล่น สิบสอง คน บอส หนึ่ง คน พร้อมผู้คุ้มกัน และกลุ่มบอททั่วไปอีกจำนวนหนึ่ง หากคุณเลือกฝ่ายแรนดัน คุณจะต้องปกป้องโรงแรมนอตทริชเอาไว้ แต่ถ้าคุณเลือกฝ่ายเฟรด คุณจะต้องเป็นฝ่ายบุกเข้าไปยึดโรงแรม การบุกจะใช้เวลา ยี่สิบ นาที ในแผนที่นอตทริชแบบย่อ เมื่อเริ่มต้นการบุกทั้งสองฝ่ายจะเกิดที่คนละฝั่งของเขื่อน โดยฝ่ายเฟรดจะเกิดใกล้กับสถานีขนส่ง ส่วนฝ่ายแรนดันจะเกิดที่โรงแรม คุณจะได้คะแนนจากการกำจัดสมาชิกฝ่ายศัตรู โดยที่ หนึ่ง คะแนนสำหรับการกำจัดกลุ่มติดอาวุธหรือผู้คุ้มกัน สาม คะแนนสำหรับการกำจัดผู้เล่นศัตรู และ สิบ คะแนนสำหรับการกำจัดบอส หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำคะแนนทิ้งห่างจากอีกทีม สิบห้า คะแนน ฝ่ายที่มีคะแนนน้อยกว่าจะได้รับความช่วยเหลือเล็กน้อย โดยจะเห็นตำแหน่งบอสของฝ่ายที่ได้คะแนนมากกว่า ถึงเวลาพลิกเกมแล้ว หากเป็นการต่อสู้ที่สูสีกัน หลังจากผ่านไป เจ็ด นาที และคะแนนของทั้งสองฝ่ายต่างกันไม่เกิน สิบห้า คะแนน ทั้งสองฝ่ายจะสามารถเห็นตำแหน่งบอสของกันและกันได้ ฝ่ายแรกที่ทำได้ถึง ห้าสิบ คะแนนก่อน หรือฝ่ายที่ได้คะแนนสูงกว่าหลังผ่านไป สิบห้า นาที จะเป็นฝ่ายชนะ ในกรณีที่ได้คะแนนเท่ากัน ฝ่ายที่ทำคะแนนถัดไปได้ จะเป็นฝ่ายชนะ คุณจะพบ หก จุดบนแผนที่ที่ให้เก็บกระสุน ยา อาหาร และน้ำ นอกจากนี้ยังมี Airdrop สอง ครั้ง ในโหมดนี้ฝ่ายชนะจะเปิดใช้งานจุดถอนกำลังแบบไร้เงื่อนไข ส่วนฝ่ายแพ้จะได้จุดถอนกำลังแบบไร้เงื่อนไขหนึ่งจุดที่ใช้ได้เพียง สาม นาทีเท่านั้น หากคุณไปถึงไม่ทันเวลา โอกาสสุดท้ายของคุณในการถอนกำลัง ก็คือต้องทิ้งเป้ไป อย่ามัวชักช้า เพราะบอทของฝ่ายชนะ จะออกตามล่าผู้เล่นฝ่ายแพ้ที่เหลืออยู่ ส่วนบอทตัวอื่นๆทั้งหมด จะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับการต่อสู้ ดูผลการเล่นและรับรางวัลสกุลเงินฝ่ายหลังจบการบุกได้ในหน้ากิจกรรม Dawn Strife โดยฝ่ายชนะจะได้โบนัส หนึ่งจุดแปด เท่า กิจกรรมบุกถล่มนอร์ทริชก็มีเพียงเท่านี้ อย่าลืมติดตามโหมดเกมเพิ่มเติมอื่นๆต่อไป